ไหนละบ่
สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับเอา มาดูคุณตา เอาวิถีชีวิต ใช้ไม้หนีบข้าวครับเนาะตีข้าว ถือว่าหาชมยาก
เกี่ยวแล้ว
น่าจะ200 ปีมาแล้วมั้งพี่น้อง ยุคโบราณจนถึงปัจจุบัน ถือว่าหาชมยากครับ
ไปเกี่ยวออก
เรียกว่า ไม้ที่เขาใช้คือไม้หนีบแล้วก็ไม้รองครับ
หาคน
นี่ เล่นแต่เช้าได้ประมาณอุ้มหนึ่ง
ผมตาแม่งานอยู่กวน
นะครับ
กำลัง
สวยมาก คุณยายแกก็
หาคน
เอากระดงมาฟัดเข่าพี่น้อง เอาข้าวรีบออก นี่ข้าวมะลิสวยมาก ถ้าพูดไปก็ยุคโบราณน่าจะเป็น100 ปีนะที่ใช้วิธีอย่างนี้ หรือหลายร้อยเนาะตาเนาะ
มันร้อยกว่าเนี่ยนะถ้า
200แม่นบ่เนี่ย
ในรุ่นพ่ออีกเนาะ
ว่าแต่สมัย
ใช่
หรือในตาขนาดนี้เหรอ
อยุธยา
สมัย
ก้อนรุ่นพ่อรุ่นตายาย
สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
นู่นน่ะ
พ่อก็ตายพ่อแม่ก็ตายหมดแล้ว
<laughs> ใช่ แต่ก่อนเขา
ทำก็ยังไง
เอาอันขี้งัวขี้ควายมาทาเนาะ ทาลานเนาะ
ครับ ตัวถึงว่าทาล่างน่ะ
สมัยตัวมือมันทันสมัยมันเลยเอา
ครับ
แต่สมมติ
ผ้าดาง
แต่ก่อน
อ๋ออันนี้เอาผ้าดางแล้ว
ผ่าเขียวอย่างนี้มันมีหรอก
ครับ
มีแต่ขี้ควาย
เอา ขี้ควายเนาะ
ครับ
เอามา
เขาก็บ่มีโรงสีก็ตามเอา
แล้วก็นอน นาเนาะ
ครับ
ปลาเยอะไหมปลาเยอะเนาะกบเขียดเยอะเนาะ
ไม่ค่อยมีหรอก
สมัยก่อนนะ
โอ้สมัยแต่ก่อนเยอะแล้ว
สมัย 100 ปีเนี่ย
โอ้ย
สมัย
ไม่อดหรอก
ตาเด็กน้อยนะ
นั่นน่ะ
ตอนนี้75เอ้ย75แล้วเนาะ
บอกอย่างนี้
คุณยาย75อ๋อ
นี่ไง
แต่ก่อนไม่อดแล้ว
เดี๋ยวจะตีให้ดูอีกครับ เนี่ย
พวกอย่างนี้ล่ะ
นี่ลงน้ำ
เดี๋ยวให้คุณตาทำวิธีมัดหน่อย
มันเบากว่าอื่นมันบ่
นี่ทำอย่างนี้บอกหนีบ
มันสิมาบ่มันเบา
โอ้หนีบปุ๊บเข้าปุ๊บโอ้อยู่มัดเลย
บอกมันว่ามันจะเอาของอาแต่เช้า
โอ้
เออ
ไม้หนีบข้าวเนาะแล้วก็ไม้รองเนี่ย
เดี๋ยวผมสิโท รไปเน้นมันไม่ให้ต่อของพ่อใหญ่
โอ้สุดยอดครับตี
เพราะว่าผมเอาคนงานไปนำมืออื่นเกี่ยวบ่งไหนมัน
นี่ก็ประมาณ 4 ชั่วโมงนะ
คนยาก
เออนั่นมามันสิเกี่ยวของกู
เอาคอโอ้บ่
4 ชั่วโมงได
โก บัดนี้มันจังสิโตไป
นั่นแหละ เออก็เอาต่อเจ้า
้เยอะครับได้เยอะเลย
มันมีสีงานมันมาหมู่อื่นมันรับสีงานคิด
เราก็เอาฟางไว้นี่ครับเนี่ย
นั่ง
โอ้
ก็
สุดยอด
นี่แต่คนบ้านเฮาตัวจ้ะ
นะ
เออกับผู้ใดในบุ
แม่นหรอวะคือ
วิถีชีวิต ชาวนาครับนะ ตั้งแต่
แบบนี้แหละปลอดสารเคมีไม่ต้องใช้
ยุค <laughs> เอาใช่ครับนะปลอดสารเคมีแล้วก็ กินอร่อย
กินอร่อย
นะ ไม่ต้องใช้รถ
ทำเองเอง
นวดเข่ารถสีเข่าสุมือเนาะ โอ้นี่ครับแล้วก็กวาดออกนี่โอ้สวยสวยงามครับนี่
สวย
สวยกิ๊บเลยนี่
เวลาใส่ถุงปุ๋ยก็เอาลมพัดเป่า
ครับ โอ้ครับ
พอ
แจ๋วเลย
เทปุ๊บลมพัดไป
มีที่กระดุงเลย
อันนี้กินหมดมั้ยนี่สองคนนี่
ฮะ
กินเบิดบ่
พอดีก็ต้อง
เบิดปีบ่นี่
พอดี
เหลือบ้าง
ตึงคำ
ต้องถึงความใหม่พอดี
อ๋อครับถึงเขาไหม
สมุนหลายบ่
สมุนหลายคน
หลาย
โอ้สมุนหลาย
นี่อะไรพวกสมุนนี่ดิ
นี่โอ้สมุนหลายบ่นี่
นั่นแหละ
สมุนก็หก
โอ้2 ไร่นะ2 ไร่หรือ3 ไร่นะนี่
ตามไร่
3 ไร่ เกี่ยวจากมือละ3 ไร่ตายาย
โอ้ลายมืออยู่
อาทิตย์หนึ่งบ่
ถึงอยู่อาทิตย์
3 มือบ่
สามมือวะสามสี่มือ
เอา 3-4 มือ
สี่มือห้ามือครับตัวนี้
คนแก่ก็
โอ้ คนมาอีกกัน
สี่มือหามือเนาะเกี่ยว
เอาเดี๋ยวดูครับไม้นี่
เกี่ยวไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อย
มันหกน้ำเนมันก็เสียแค่
โอเค เดี๋ยวตีไปน้องตีประมาณ10
มันใส่ไม่เม็ด
10 10 11อ่ะ2 3 4 5 6 7 8 9 10ทิมไปเลย โอ้เดี๋ยวยายจัดการอยู่นู่นครับ
ฟางก็ใช้ประโยชน์ได้อีก
ครับครับ โอ้ฟางนี่ทำเห็ดฟางเพาะเห็ดฟางได้เลย
ได้ครับ
นี่ครับรัดอย่างนี้ คุณตา75ละ ตีไปเรื่อยครับวิถีชีวิต ก็หาดูยากพี่น้อง ปัจจุบันมีแต่โอ้เกี่ยวชั่วโมงเดียวเสร็จ อันนี้ก็
ใกล้หลายวัดอยู่
ครับ ดำเองเกี่ยวเองแล้วก็เอามาตี ตื่นเช้าไปมัดบ่นี่
ครับ
น้ำค้างลงไปมัดเนาะมัดฟอนเขา
นั่นแหละ มัด พอได้แห้งๆกับไปอีก
ครับ นี่
เห็นมา
ก็
นี่เมื่อคืนก็ฝนตกมาใส่กับเปียงอีก
เอาผ่าพิษตัวปลา นี่ น่าจะได้อยู่2 อุ้มเนาะ2 ตันได้เนาะ
ไม่ถึงวะตันกว่าๆนั่นแหละ
โอ้ครับเนี่ย ตันกว่า
เขาโยนน้ำฝน
อ๋อครับครับ นี่ก็กวาดอย่างนี้พี่น้อง
ตอนเวลามันอุ่นส่งมันกับไม่มีฝน
นี่เป็น
เวลามันออก้มา
ใช
ฝนก็ตก
ยุคโบราณเลยครับนะ
มันเสียเขาไปเลย
เปียกเบิดบ่ง่ายนี่ดูไม้รองสวยมากครับนะ โอ้นี่ ก็ อยู่ตายายน้องนี่ครับมีสวนมัน ที่พักโอ้แกใช้โซลาร์เซลล์ด้วยดิ มีไฟฟ้าวะป๋า ดิ
ใส่โซลาร์เซลล์
อ๋อ ใช้โซลาร์เซลล์แผงเดียว
โอ้เพลงเดียว
แผงเดียวคือสิ
เพราะว่าเพลงใหญ่นะมันเสีย
อ๋อนี่
ไปใช้เพลงเล็ก
อ๋อ
ๆไม่มีเงินซ่อม
แผงใหญ่ไม่แพงเลยป๋า
ฮะ
พันประมาณ1,800 1,600
อ๋อ แต่ของขยายไฟไม่รู้
บอก ครับ
กี่พันมั้ง
แผงใหญ่กว่านี้อีก1,000 กว่าบาทเอง
อ๋อ
ครับที่บุรีรัมย์นะ ครับ
ผมใช้เพลงแค่นี้
คุณตา75ครับลุยต่ออย่าตีไปน้องนี่ หาดูยากครับนะ วิถีบ้านๆ
มากไม่ค่อยมีมั้ง
ไม่มีครับไม่มี ครับนี่
ถือมาแต่ใส่นี่
ตีไปเรื่อยๆครับ ผมผ่านมาพี่น้องก็จัดให้พี่น้องได้ชมกัน
บ้านเมือง น้อง
ได้กำลังเนาะคุณตา ได้แรงเนาะ
ได้แรง
ได้แรงนะครับแข็งแรงมากนี่ 75 ครับครับนี่
ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ
ก็เข้าอ้าวโยนมาแล้ว โอ้ยายเก็บอีกทีนึง ฟางสวยครับนี่ ฟางก็ทำ เห็ดฟางได้เลยเพาะเห็ดฟาง
ได้แล้วเนาะ
ครับนี่ก็ฟางสวยอ่ะตีหนึ่ง
ฟางสวยดีเนาะ
สอง สามโอ้ ถ้าแรงดีก็5-6 ทีก็จบเนาะป๋า
ครับ
ถ้าวัยรุ่นเนาะ
ถ้าวัยรุ่น
<laughs> แต่ฟาดแรงก็กระจาย
ถ้าวัยรุ่นเนี่ยผมเคยใส่สาม
นี่
ครับสามมัดขึ้น
โอ้ขึ้นอยู่กำลังเราเนาะ
ครับอันนี้แรงไม่ค่อยมีแต่ทำอย่างนี้แหละ
แรงก็ไม่ค่อยมีก็ไปเรื่อยๆไอ้ร
ข้าวก็เปียกด้วย
ถนวดก็ทำไมไม่เอารถเกี่ยวล่ะหรือมันหายาก
โอ้ หายาก
มันน้อยด้วยเนาะ
ครับแล้วก็รถไปไม่ได้
ครับ โอ้ทางยาก
ก็ อย่างนี้แหละทุกปี ไปมาก็เสร็จเองอะแต่ปีนี้มัน
โอ้ ทำทุกปี
ครับแต่ปีนี้มันรัวอะไรก็
นี่ครับ เดี๋ยวทำไมมัดไม่เท่ากันทำไมตรงนี้แหลม
ฮะ
ตรงนี้แหลม
ครับมันต้องใช้แหลมมันหนึ่ง
แหลมกับสั้นนี่
มันก็เสมอกันแหละ
มันไม่เท่ากันเนาะเท่ากันไหม
มันเท่ากัน
เท่ากัน
เท่ากัน
แต่ว่าต้องแหลมอันหนึ่ง
ต้องแหลมมันหนึ่ง
เพื่อ
เพื่อ
งัดแทงอ๋อครับครับโอเค
ใส่
<laughs> เดี๋ยวคุณตาเขาจะใส่ให้ดู
ถ้ามองเพลินๆนึกว่าทำมันสั้นอันนี้บ่
ใช่ทำ
ถ้าคนไม่รู้ก็จะว่า
นี่ครับพี่น้องนี่ไม้หนีบข้าว อึ๊บโอ้นั่นเปรี้ยเลยนี่ สมัยก่อนใช้เชือกปอหรือได้ไหมเชือกปอ
ครับแต่พอรู้มันมีแต่พอแหละไอ้พวกอย่างนี้ไม่มีหรอก
นี่ <laughs> ไม่มีแล้วเนาะ
เดี๋ยวหาเสื้อก็ร่อนมันหาไม่มีหรอก
ครับ
ทำเชือกควายมีแต่พันเอาเจ้าของ
ครับโอ้สุดๆไปเลยพี่น้อง
ก็ข้อนี้มันพันเอา
แข็งแรงครับแข็งแรงแล้วก็ได้ข้าวด้วย กินตายายก็ไม่หมด ว่าข้าวนั้นถือว่าสำคัญนะเป็นอาหารหลักมีข้าวกับข้าวก็ไม่ยากเนาะป๋า
ไม่ยากหรอก
สำคัญหมาน่ะ มันเยอะ
โอ้เรื่องหมาเยอะด้วย แหละ ไก่ก็มีเนาะ นู่นไก่พันธุ์
ไอ้
เดี๋ยวไปดูไก่เนาะไก่ญี่ปุ่นฝากกดติดตามด้วยสวัสดีครับ